จากสร้าง pattern มาแล้วค่ะสร้าง pattern มาแล้วกันเนี่ยว่าง ป้าก็ไม่พอแล้วจ้า เอากะ นี่ป้าอัดกาวนี่เป็นตัวจริง รีดตัวจริงให้เรียบ แล้วก็ตั้ง ค่ะก็มาสู้กันตอนกัน ว่างค่ะว่างป้านะ จากสร้าง pattern มาแล้วค่ะสร้าง pattern มาแล้วกันเนี่ยว่าง ค่ะก็มาสู้กันตอนกัน ว่างค่ะว่างป้านะ ปูป้ากาว ปูป้ากาวก่อนแล้วก็ ปูป้าจิงตามไปนะกะตามรอย เหมือนเดิมจ้า ตัดไปก่อนตัดตัวเสื้อไปก่อนได้ตัวเสื้อไปก่อน เนื่องจากลูกกาเป็น ลูกกาประจำอยู่แล้วมีแบบ pattern มี pattern อยู่แล้วการเย็บอีกวิธีค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ป้าก็ไม่พอแล้วจ้า แล้วก็จุดรีดจุดติดกันค่ะจุดติดกัน ใจในวันคริสต์มาสสีแดงสีแดงจ้า นะคะ ปูปลาอัดกาวลงไปให้เสมอกันกับตีริมนี้นะคะ แล้วก็ฉีดน้ำค่ะ ก็เลยแก รูปร่างก็เปลี่ยนรูปร่างก็เปลี่ยนใหญ่ขึ้นนะรูปร่างอ้วนขึ้นก็เลย มากายายค่ะเกมากายายเนาะ มี pattern โคนกลางโรนนะคะในการรีดไอ้มันติดกันเนาะ จ่ายน้ำเป็นซื่อนะคะจ่ายน้ำโคนกลางโรนนะคะในการรีดไอ้มันติดกันเนาะ จ่ายน้ำเป็นซื่อนะคะจ่ายน้ำ ค่ะก็มาสู้กันตอนกัน ว่างค่ะว่างป้านะ ค่ะก็ขั้นตอนกันต่อไป จากที่ว่าสร้างแบบ แล้วก็มาตัดแล้วก็มาอัดกาวติบเกลือสุกจ้า วันเลยติบเกลือสุกเป็นจังเย็บป้านะคะทุกคน ตำลายซิ่งกันทุกวันในทุกครั้งนะ เนื่องจากลูกกาเป็น ลูกกาประจำอยู่แล้วมีแบบ pattern มี pattern อยู่แล้วค่ะ ก็มาสู้กันตอนกัน ว่างกะวางป้านะ ป้าจริง แล้วก็ป้าเก๋า รู้สึกจะมีปัญหาแล้วล่ะตาทุกคนลูกกาอ้วนจนแขนเสื้อไม่พอนะ เนื่องจากลูกกาเป็น ลูกกาประจำอยู่แล้วมีแบบ pattern มี pattern อยู่แล้วตามเป็นชื่อ ค่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะจากเดี๋ยวสร้างแบบตัดแล้วก็อัดกาวกะส่วนอีกจากโอตัวอ้วนขึ้นใช่ไหมก็กระย้ายกะนี่กระย้ายนี่กระย้ายเสร็จแล้ว pattern เดิมนี่แล้วกันนี่ เราไปวางแบบกันเลยจ้า ป้าจริง แล้วก็ป้าเก๋า รู้สึกจะมีปัญหาแล้วล่ะตาทุกคนลูกกาอ้วนจนแขนเสื้อไม่พอนะเดิมอยู่แล้วกระย้ายจากการกระย้ายตรงนี้ค่ะ เสริมกระดาษลงไป เสริมกระดาษ สร้างเพชรแล้วเสริมกระดาษลงไปหลังจากโอตัวอ้วนขึ้นใช่ไหมก็กระย้ายกะนี่กระย้ายนี่กระย้ายเสร็จแล้ว pattern เดิมนี่แล้วกันนี่ เราไปวางแบบกันเลยจ้า ฉีดน้ำให้ชุ่ม ผ้ากาวก็จะมีเม็ดกาวอยู่เดียวข้างหลังเพราะฉะนั้นเราใจน้ำช่วยกัน แล้วก็ใจเตารนรน รน ฉีดน้ำให้ชุ่ม ผ้ากาวก็จะมีเม็ดกาวอยู่เดียวข้างหลังเพราะฉะนั้นเราใจน้ำช่วยกันติ๊บเกลือสุกจ้าวันเลยติ๊บเกลือสุกเป็นจังเย็บป้านะคะทุกคน ตำลายซิ่งกันทุกวันในทุกครั้งนะ ฉีดน้ำให้ชุ่ม ผ้ากาวก็จะมีเม็ดกาวอยู่เดียวข้างหลังเพราะฉะนั้นเราใจน้ำช่วยการเย็บอีกวิธีค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ก็มาสู้กันตอนกัน ว่างกะวางป้านะ ปูป้ากาว ปูป้ากาวก่อนแล้วก็ ปูป้าจิงตามไปนะกะตามรอยเหมือนเดิมป้าจิง แล้วก็ป้ากาว รู้สึกจะมีปัญหาแล้วล่ะตาทุกคนลูกกาอ้วนจนแขนเสื้อไม่พอนะแล้วก็จุดรีดจุดติดกันค่ะถึงจุดติดกัน ใจในวันคริสต์มาสสีแดงสีแดงจ้านะคะจากโอตัวอ้วนขึ้นใช่ไหมก็กระย้ายกะนี่กระย้ายนี่กระย้ายเสร็จแล้ว เป็นต้นเดิมนี่แล้วกันนี่ เราไปวางแบบกันเลยจ้าจากโอตัวอ้วนขึ้นใช่ไหมก็กระย้ายกะนี่กระย้ายนี่กระย้ายเสร็จแล้ว เป็นต้นเดิมนี่แล้วกันนี่ เราไปวางแบบกันเลยจ้าตามเป็นซื้อ ค่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะจากเตี๋ยวสร้างแบบตัดแล้วก็อัดกาวค่ะส่วนอีก ป้าก็ไม่พอแล้วจ้า จากโอ้ตัวอ้วนขึ้นใช่ไหมก็กระย้ายกะนี่กระย้ายนี่กระย้ายเสร็จแล้ว เป็นต้นเดิมนี่เรียวกันนี่ เราไปวางแบบกันเลยจ้าตามเป็นซื้อ ค่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะจากเตี๋ยวสร้างแบบตัดแล้วก็อัดกาวกะส่วนอีก ปูปลากาว ปูปลากาวก่อนแล้วก็ ปูปลาจิงตามไปนะคะตามรอย เหมือนเดิม เนื่องจากลูกกาเป็น ลูกกาประจำอยู่แล้วมีแบบ pattern มี pattern อยู่แล้วตามเป็นซื้อ ค่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะจากเตี๋ยวสร้างแบบตัดแล้วก็อัดกาวกะส่วนอีกเดิมอยู่แล้วกระย้ายจากการกระย้ายตรงนี้ค่ะ เสริมกระดาษลงไป เสริมกระดาษ สร้างเพชรแล้วเสริมกระดาษลงไปหนึ่ง ค่ะก็มาสู้กันตอนการ ว่างค่ะว่างป้านะ สวัสดีค่ะเจ้านี่ตื่นเช้าทุกคน มาสร้างแบบค่ะสร้าง pattern นะคะพบกับช่องของ วลัยติ๊บเป็นซื้อ ค่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะจากเตี๋ยวสร้างแบบตัดแล้วก็อัดกาวค่ะส่วนอีก เนื่องจากลูกกาเป็น ลูกกาประจำอยู่แล้วมีแบบ pattern มี pattern อยู่แล้วจากโอ้ตัวอ้วนขึ้นใช่ไหมก็กระย้ายกะนี่กระย้ายนี่กระย้ายเสร็จแล้ว pattern เดิมมีอยู่แล้วกันนี่ เราไปวางแบบกันเลยจ้า วลัยติ๊บกระซุกตำหลายอย่างทุกคนแต่วันนี้ มานำเสนอเรื่องสร้าง pattern จุดเรทกันวันนี้ลูกกาตัดเรท แล้วก็จ่ายเตาโรนโรน โรน ฉีดน้ำให้ชุ่ม ผ้ากาวก็จะมีเม็ดกาวอยู่เดียวข้างหลังเพราะฉะนั้นเราใจน้ำช่วยกัน ปูปลาอัดกาวลงไปให้เสมอกันกับตีริมนี้นะคะแล้วก็ฉีดน้ำค่ะ จ้า ตัดไปก่อนตัดตัวเสื้อไปก่อนได้ตัวเสื้อไปก่อน เอากะ นี่ป้าอัดกาวนี่เป็นตัวจริง รีบตัวจริงให้เรียบ แล้วก็ตั้ง ก็มาสู่ขั้นตอนการ วางค่ะวางป้านะ การเย็บอีกวิธีค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะปูป้ากาว ปูป้ากาวก่อนแล้วก็ ปูป้าจิงตามไปนะคะตามรอย เหมือนเดิม คนกลางร้อนนะคะการรีดไอ้มันติดกันเนาะ จ่ายน้ำเป็นซื่อนะคะจ่ายน้ำจ้า ตัดไปก่อนตัดตัวเสื้อไปก่อนได้ตัวเสื้อไปก่อน ปูป้ากาว ปูป้ากาวก่อนแล้วก็ ปูป้าจิงตามไปนะคะตามรอย เหมือนเดิมป้าจิง แล้วก็ป้ากาว รู้สึกจะมีปัญหาแล้วล่ะตาทุกคนลูกกาอ้วนจนแขนเสื้อไม่พอนะ จากสร้างไปต้นมาแล้วกะสร้างไปต้นมาแล้วกันเนี่ยว่าง ปูปลาอัดกาวลงไปให้เสมอกันกับตีริมนี้นะคะแล้วก็ฉีดน้ำค่ะ เนื่องจากลูกกาเป็น ลูกกาประจำอยู่แล้วมีแบบ pattern มี pattern อยู่แล้วค่ะ